สักดอกหนึ่งเนี่ยคูณ12เนี่ยเข้าเล็กเข้าน้อยมันเอาหมดเนี่ยมีวายมา ดูดีก็ดูดี ก็ดูดีก็ดูดี ก็ดูดีก็ดูดีเมกาไปแล้วก็ดูดิ ก็ดูดิก็ดูดิ ก็ดูดิหมื่นปะวะ หมื่นปะ ขึ้นหมื่น เอาละครับกลับมาพบกับผมเช่นเดิมครับ เอาไงไอ้หมอฮะคนดีคนเดิมวันนี้เรายังอยู่กันในค่ายของ PG ฮะกับเกม Castle Delight นะฮะหรือสวนสนุกวันนี้เรามีทุนมา 20,000 ผมขอเริ่มที่ bet 100ก่อนอันดับแรก50หมุนเช่นเดิมวันนี้เรามาดูกันว่า Castle Delight จะ พาเรารวยหรือเปล่า กลับมาเล่นเกม Scatter 3ตัวอีกแล้วนะหมอช่วงนี้โอ้โหย break even ไปก่อนดอกแรกงามๆแตกนอก เท่าไหร่ ไหลไป ไหลไป 3,500 สวย ถือว่าเปิดหัวได้ดีครับดอกแรก วายมานะวายมาผู้หญิงด้วยตัวแพงตัวแพงตัวแพง กัน อ๋อ วันนี้เราได้เห็น free game หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปรอดูนะฮะ แต่เกมนี้มันก็จริงๆมันก็ สำหรับหมอว่า rate มันแข็งอยู่หน่อยนึงแต่ว่าถ้าเข้าอ่ะมันได้ลุ้นดีเลยแหละ แล้วก็อีกอย่างที่ชอบคือเนี่ย feature ข้างนอกมันถ้าวายมาเงินรางวัลมันจะคูณ2นะ มันถือว่าดีอ่ะมันถือว่าดีมันถือว่าได้เล่นอ่ะจังหวะแตกนอกก็มีลายหล่นๆมาเงี้ย วายไหลๆลงมาเงี้ยเยอะๆเงี้ยโอ้โห เดี๋ยววันนี้รอดูนะครับ นี่นะพอมีวายเงี้ยได้เรื่อยๆหมอสายปั่นชิวๆไม่เน้นซื้อเน้นปั่นเดี๋ยวเข้าเอง50หมุนแรกไม่มีอะไรเดี๋ยวไปสัก50หมุน ดูต่อ ไป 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 ได้เล่นอยู่วายมา ถ้าวายมาแล้วเป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยสนุกเลย เดี๋ยววันนี้เราจะดูว่าจะมาเห็นหรือเปล่า scatter ปืนใหญ่อะ คนที่ยังไม่เคยเล่นคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ยังไม่เคยเห็น scatter ก็เดี๋ยวถ้าเข้าเดี๋ยวให้ดูว่ามันจะให้เราเลือกกระบอกปืน2รอบรอบแรกคือหมุน รอบที่2คือตัวคูณนะ แล้วก็ต้องไปวัดดวงข้างใน เราจะได้คูณน้อยหมุนน้อยหมุนเยอะขนาดไหน แต่ถ้าออกดีๆมัน ในฟรีเกมเนี่ยมันลั่นดีจังเลย เดี๋ยวนี้ดูก่อนว่าจะลั่นหรือเปล่า เนี่ยมันมีแตกนอกมาให้เล่นเรื่อยๆนะ อาจจะไม่เยอะไม่แยะแต่ก็ได้เรื่อยๆได้หมุนได้หมุน ได้หมุนหนก เดี๋ยวถ้าหมด3หมุนนี้ไม่มาเดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็น2ป่ะ ข้ามไปเลย นะครับ50หมุน แล้วผมตอนแรกผมว่าจะไล่แต่ผมว่าโดดไป2เลยว่ะเมื่อกี้มัน โอเค น่าเป็นโอ้ยดูวายอย่างเยอะเลยเงี้ย มันไม่เข้าวะ วายเยอะแล้วมี combo หน่อยนะโอ้โห มา scatter จะได้เห็นไหมวันนี้ แค่3ตัวเท่านั้นนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลุดนิดเดียว ไม่ได้ขัดใจอะไรมากมายไปลุยต่อลุยต่อนับหนึ่งมานับหนึ่งมา50หมุนใหม่โถ ไปครับ ไปครับ ไปครับไปครับ อ้าวนี่ไงมาแล้ว scatter กลับมาก็เข้า scatter เลยวัยรุ่น มาดูกันฮะ นี่เลือกช่องแรกก่อนหมอเลือกกลางแล้วกัน12หมุนถือว่าดี12หมุนถือว่ากลางๆคูณ กลางแล้วก็กลางอีกคูณ12อุ้ย12คูณ12ได้เรื่องอยู่นะสูงสุดเลยนะ12คูณ12นี่12หมุนนี่ไม่ได้สุดแต่ว่าคูณ12คือเยอะที่สุด เมื่อกี้มันมีคูณ2คูณ5คูณ12นะ เชี่ยเอาว่ะคูณ12นี้ขอวายมาสวยๆนี้ได้ลุ้นนะไม้เดียวเลิกได้อุ้ยที่ไม้เดียวเลิกได้นะวายสวยๆเนี่ย คูณ12เอาหน่อยดิวะนม ไป200ด้วย อุ้ยไม่มีตัวคูณ ไม่มีวายไม่มีวายไม่มีตัวคูณถ้ามีวายสักหน่อยนะมันจะคูณดีกว่านี้ เหรียญ8โอเคโอเค ได้รับได้รับได้ถือว่าไม่ได้แย่ มีวายมาให้สักหน่อย สักดอกหนึ่งเนี่ยคูณ12เนี่ยเข้าเล็กเข้าน้อยมันเอาหมดเนี่ยมีวายมา ดูดีก็ดูดี ก็ดูดีก็ดูดี ก็ดูดีก็ดูดีเมกาไปแล้วก็ดูดิ ก็ดูดิก็ดูดิ ก็ดูดิหมื่นปะวะ หมื่นปะ ขึ้นหมื่นครับเลิกได้เลย บอกเลยว่าไม้นี้เลิกได้เลยเลิกได้เลยไม้เดียวรู้เรื่องเลย เลิกได้เลย ไม่มาก็ไม่ต้องให้ลุ้นก็ได้มั้งฟรีในฟรีเนี่ยมันยากอยู่ฟรีในฟรีเกมเนี่ย ได้เรา ขอวายสักชุดหนึ่งขอ combo วายสักชุดหนึ่ง combo วายชุดหนึ่ง ทำไมไม่เป็นรองเท้า ชุดหนึ่งกำไรเท่าตัว โอเค นะถ้ามันเข้าหมอบอกแล้วถ้ามันเข้าเนี่ยโอ้โห กำไรเท่าตัวอย่างนี้อยู่อะไรครับ รออะไรครับ ไปดิครับอะไรเท่าตัวก็ตามคอนเซปต์เรา อย่างไรวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะแล้วก็ฝาก กดติดตามช่อง YouTube เอาไงไอ้หมอนะฮะทั้ง V1 และ V2 ด้วยแล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มมาร่วมเล่นกิจกรรมกับหมอหรือว่ารอรับ เครดิตฟรีจากหมอเวลาหมอแตกนะหมอแจกอยู่แล้วนะวันหนึ่ง10-20 ยูทก็ กดติดตามช่องเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์โอเคนะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณครับสำหรับการรับชม กำไรไม่ว่าจะมากหรือน้อยเราเล่นเอากำไร อย่าไปหวังเยอะกำไร1เท่าตัวก็ถือว่ากำไรถอนทุนเอากำไรหมุนต่อ เท่านั้นจบครับสำหรับวันนี้บาย